พี่แอนด้วยนะครับทองสิบบาท
ไม่ แล้วพี่แอนทำหน้าเสียใจจริงจังมากด้วยอ่ะ
แอนแจกเขาก็ได้ค่ะทองขนาดนี้
สิบบาท
ไม่รู้แต่ไม่มีนะคะ
ครับพี่กติกาง่ายๆครับคุณแป้งแค่เขียนตัวเลข แต่ห้ามเขียนเลขหกสิบนะครับมันง่ายมากที่เขาจะเดา ศูนย์เก้าสิบเก้าครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมันมากไหมครับแปดมากไหมครับ โอ้โห
จะถึงใครคะเนี่ย
เลขห้ามันล่าเลย เลขห้า เป็นตัวเลขที่พี่แอนเลือกมานั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ พี่แอนได้ครับทองสิบบาท
ไม่ แล้วพี่แอนทำหน้าเสียใจจริงจังมากด้วยอ่ะ
แอนแจกเขาก็ได้ค่ะทองขนาดนี้
เอาเสียงปรบมือพี่แอนนะครับ
เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง
ครับผมผมช่วยแกะนะฮะ พรุ่งนี้เอามาให้นะ
เฮ้ยโอ้ ทำไมถึงเป็นเหรียญนะฮะ
มันนี่ค่ะ พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นี่ พี่ได้ใช่ครับ พี่ได้ไหนเอ่ยนี่นี่ของพี่ได้ตรงนี้ อ๋อ
น้องกรที่บ้านน้องกรน่าจะมี
เป็นของแร
ของแรง แผ่น เสียง
นี่เลีย
โอ้โหแผ่นเสียง
อันนี้จริงๆเพราะว่าจริงๆตอนที่ออกอัลบั้มเนี่ยมันขายหมดแล้วมันไม่มีแล้วก็
คือม้าที่เรานึกถึงนะคะ เขาม้าม่วง
ม่วงครับผมม่วงม่วงเลยพี่ยาม
สีตา
คุณสีตา
เหมาะมากเลยอ่ะ คือเขา
พี่ครับ
ของอ่ะ
และมอมานั่นก็คือ มงกุฎ
ทองน้องอ้ำหนึ่งบาทนะคะ
โอ้
แบ่งข้ามมะม่วงมาให้เลย
พี่แอนนี่นะฮะ ทำเองด้วยนะฮะ